สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะอิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวอะ <laughs> อิงดาวไว้แล้วนะก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้นะที่นี้กันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็ต้องบอกว่าผลประกอบการของเราก็สามารถทำกำไรให้สำหรับสมาชิก FC กันเป็นที่เรียบร้อยกันอีกแล้วค่ะ2คู่ที่อิงดาวจัดไว้ให้เมื่อวานนี้ข้าวเต็มคาราเบลทั้ง2คู่กันเลยทีเดียว ส่วนนะคะอีกช่องทางหนึ่งอันนี้คือช่องทีเด็ดบอกต่อ V2 ก็สามารถทำกำไรนะคะให้สำหรับสมาชิก FC กันได้เนอะ <laughs> ถ้าสมาชิก FC ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกอิงดาวฝากเข้าไปกดติดตามด้วย หรือถ้ายังไม่ได้เข้าไปกดติดตามที่ช่องทีเด็ดบอกต่อ V2 ก็ฝากสมาชิก FC เข้าไปกดติดตามให้ด้วยแล้วกันค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 นะคะก็เป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศสทั้ง2คู่กันเลยทีเดียวคู่แรกเป็นคู่ระหว่างนี้พบกับทางด้านน้องคู่นี้เตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงของบ้านเราคู่ที่2นะคะเป็นคู่ระหว่างสตาร์บุกพบกับทางด้านแลนด์นะคะคู่นี้เตะกันในเวลา 4 ทุ่ม 5 นาทีของบ้านเราเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมแรกนะคะที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างนี้ค่ะอยู่ในอันดับที่5ของตารางแต่เปิดสนามต้นการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างน้องนะที่อยู่ในอันดับที่16ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามอาริงอันนะคะริเวียรานั่นเองค่ะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะเคยเจอกันมา5นัดหลังสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป1เสมอ2และก็แพ้ไป2นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่3เดือน12ปี2023ก็เป็นทางด้านน้องนะคะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่1-0กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน5นัดหลังสุดของนั้นก็ทำผลงานได้ยังไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าเกมในบ้านชนะแค่เกมเดียวอะ เสมอไป2และก็แพ้ไป2ด้วยนะคะ นัดล่าสุดนะก็เป็นฝ่ายนะคะ พ่ายท่าแพ้ให้กับทางด้านมงปริเย่ไปค่ะที่2-1ส่วนนะคะทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างน้องค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มถือว่าค่อนข้างจะทรงๆค่ะ เพราะว่า 5 นัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านเขาชนะไป 3 เสมอ 1 และก็แพ้ไป 1 แต่นัดล่าสุดดันพ่ายท่าแพ้ให้กับทางด้านโอลิมปิกมาเซยมาด้วยที่2-0 แล้วก็เกมนี้นะทางด้านทีมเยือนอย่างน้องนะคะพวกเขามาในระบบ 3-4-3 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างนี้ก็มาในระบบ 4-3-3 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้ดิเขาก็เปิดมาให้ทางด้านนะคะ เจ้าบ้านค่ะอย่างนี้เปิดเรทราคามาต่อนะคะที่เรทราคา1ลูกลบ5น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งควบลูกนะคะครึ่งควบลูกลบ5ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้นะคะเทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างนี้เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 1.76 เลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 1.56 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นนะไปที่เรทราคา 1.76 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้ยากอยู่ส่วนนะทางด้านทีมเยือนอย่างน้องนะคะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เขาเปิดมาที่เรทราคา 4.39 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคานะคะ1คูณ2ของทางด้านทีมเยือนอย่างน้องแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 5.50 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงนะมาที่เรทราคา 4.39 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างน้องจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เขาเปิดมาที่นะคะเรทราคา 3.28 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคนะของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอ เรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.54 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 3.28 นี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมาเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำก็อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับคู่แรกนะที่วันนี้นะคะอิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC เนาะ อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างน้องแล้วกันค่ะแล้วก็อย่าลืมติดปลายนวมที่สกอร์ต่ำเต็มรัดเต็มเกมด้วยที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเพราะว่าเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาน้ำค่อนข้างไหลลงมาแบบนี้โอกาสที่ทั้ง2ทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอก็มีความเป็นไปได้แล้วก็น่าจะมีสกอร์ต่ำเต็มราเต็มเกมไว้ด้วยค่ะยังไงนะคะอย่าลืมเข้ามาดูเรทราคาน้ำล่ะก่อนที่จะเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์กันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรานะไปวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะคะก็เป็นคู่ระหว่างนะสตาร์บุกนะคะพบกับทางด้านนะคะนี่เลยแรนนะคะเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่นะคะข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างสตาร์บุกนะอยู่ในอันดับที่ 12 ของตารางจะเปิดสนามรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างแรนนะคะที่อยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามนะสตาร์เดอะราไมโนนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 30เดือนที่ 10 ปี 2023 ก็เป็นการนะคะจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่1-1กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะเกมในบ้านทำผลงานได้ไม่ดีเลยแหละเพราะว่า 5 นัดหลังสุดนะคะเขาชนะแค่เกมเดียว แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกม3 นัดล่าสุดก็พ่ายท่าแพ้รวดทั้ง 3 นัดติดต่อกันเลยทีเดียวของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสตาร์บุกนะแล้วก็ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนค่ะอย่างแรนนะคะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขาก็ต้องบอกว่ายังทำผลงานได้ค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างจะยากอยู่เพราะว่า 5 นัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านเขาชนะไป2เสมอ2และก็แพ้ไป1 2 นัดล่าสุดดิก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอทั้ง2นัดติดต่อกันเลยทีเดียวแล้วก็เกมนี้นะทางด้านนะคะทีมเยือนนะคะอย่างแรนนะคะพวกเขามาในระบบนะคะ 4-3-3 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างสตาร์บุกก็มาในระบบ 3-5-2 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างแรนนะคะเปิดเรทราคามาต่อนะคะที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่ง-5น้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่ง-10ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้นะเทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนอย่างแรนเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.33 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ของทางด้านทีมเยือนอย่างแรนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.21 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.33 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างแรนจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะถ้าดูจากเรทราคาน้ำนะส่วนนะคะทางด้านเจ้าบ้านอย่างสตาร์บุกค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เขาเปิดมาที่เรทราคา 2.85 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสตาร์บุกแล้ว เรทราคาน้ำนะคะจะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.93 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างนะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา 2.85 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา 3.11 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำก็ต้องอยู่ที่เรทราคา 3.25 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 3.11 แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะ สำหรับนะคู่ที่2นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างสตาร์บุกเลยแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่า2คู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะอิงดาวนะคะเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ 2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 ค่ะคู่แรกนะอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างน้องเนาะเลือกจิ้มไปที่เรทราคา 1 ลูกแล้วก็ติดไปนวมสกอร์ต่ำเต็มราเต็มเกมไว้ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งกันไว้ด้วยสำหรับคู่แรกของเราค่ะแล้วก็คู่ที่2นะคะอิงดาวนะก็ขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างสตาร์บุค่ะเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดปลายนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องทีเด็ด สวนบอลนอกให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ไว้อีกนิดหนึ่งละกันค่ะนี่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ค่ะกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ไปเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแล้วถ้า สนใจอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่อง YouTube ก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาได้หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยจ้ะอิงดาวมีกลุ่ม VIP ด้วยนะจ๊ะโอเควันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก FC ที่รับชมอิงดาวกันจนจบคลิปเนาะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ